น้องอีม วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ
เรามาเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารี
เออซาฟารีเวิลด์ แม่อุ้ยกับน้องอีม วันนี้เป็นไง สนุกไหมคะ อุ้ย ปลาโลมา
ไอตรงดอลฟินสเตเดียมอ่ะ ผลไม้น้ำดื่มน้ำอัดลมไหมคะ
ว้าว วันนี้เราจะมาดูโชว์ซาฟารีเวิลด์ นี่กำลังหาที่ครับ วู้ยิงอี อะไรอะฮะ
หนูเห็นลูกบอลแล้วก็กระโดดข้ามกระโดดข้าม
หนูยืนขึ้นเลยครับ ว้าว เป็น
ทางไหนคะ อ๋อ
เสื้อสีแดงเห็นไหม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
I like I like
ถ้าแมตช์ไหนชนะนี่โอ้โหเต็มที่เลย
แน่นอน990ไปก่อนนะคะ
และนาทีต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับโลมาโชว์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องโลมา โอ้โห น่ารักมาก มาพร้อมกันแล้วนะคะ กับเทรนเนอร์ของเราทางด้านนี้คุณนาทีและคุณพิมพกาค่ะ ประจำที่ได้เลยนะคะก่อนอื่น เดี๋ยวเราขึ้นมาจับมือทักทายเทรนเนอร์ แนะนำตัวกันก่อนทางด้านนี้ท่านผู้มีเกียรติคะถ้าพร้อมแล้วน้องด้านนี้มีชื่อว่าณเดชน์ค่ะ มาด้วยน้องยาย่า two superstar สองท่านของเราในวันนี้นะคะณเดชน์และยาย่าเอาพร้อมแล้วขึ้นมาจับมือเลย น่ารักมากขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา action แรกค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะ จับตามองนะคะลูกบอลสองลูกนี้เอาไว้ให้ดีๆค่ะ มาแล้วพร้อมหนึ่งสองสามขึ้นมาเลย แล้วก็ส่งคืนให้กับเทรนเนอร์ค่ะปรบมือให้กับเขาอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเป็นการเล่นมายากลโชว์นะคะ แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลีลาของการขี่ม้าทรงเมืองกันบ้างดีกว่า ทางด้านนี้เลย อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ ปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงได้นะคะ มา น่ารักน่ารักน้องณเดชน์และน้องยายา รันเวย์นี้ของเขาแน่นอน สุดยอด เราเคยเจอแต่ขี่ม้าทรงเมืองนะคะ อันนี้ขี่โลมากันไปเองเลย แม่ โอ้โห มา Come on come on ทางด้านนี้ค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ มีปลายหางตามองพิธีกรอยู่นะคะเมื่อไหร่เมื่อไหร่อ่ะทางด้านนี้ได้เลย เรียบร้อยไปแล้วค่ะท่านผู้มีเกียรติคะคราวนี้เรามารับชมนะคะ action ที่เรียกได้ว่าเป็นการออกกำลังกายหรือว่า exercise นั่นเอง Get set play hula hoop rolling and dancing keep it up one two three come on วู้ฮู้ เอาไปด้วยค่ะเอาทำไมหมุนหมุนผิดฝั่ง คุณพี่เจออีกแล้ว สุดยอดน่ารักมาก เออชอบใจมากตัวเล็กชอบใจมากเลย เอ้ย ระวังระวังลูก มาแล้วส่งคืนให้กับเทรนเนอร์นะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามปรบมือดังๆให้กับเขาหน่อยค่ะ สุดยอด Very good มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา ส่งคืนได้เรียบร้อยแล้วค่ะทางนี้แหละทางนี้ว่ายังไงเอาปรบมือให้กับเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติคะคราวนี้เรามาดูกันต่อ ลูกบอลลูกนี้ลงมาแล้ว เขาจะขึ้นไปสัมผัสบอลกลางอากาศนะคะ ถ้าพร้อมแล้วจับตาดูได้เลยหนึ่งสองสามขึ้นมา โอ้โหสุดยอดมากเลย อะไรนะ อะไรนะ ไม่คุยกันเลย เขาบอกว่าลูกสีเขียวตรงนี้ค่ะ ตรงๆเลยพร้อม ว้าว Excellent yes สุดยอดมาก เป็นการที่เรียกได้ว่า ไปสัมผัสบรรยากาศนะคะ แบบใช้ครีบหางแล้วก็ใช้ปลายปากนั่นเองค่ะ แต่ว่าทางนี้หนึ่งสองสามขึ้นมาได้เลยค่ะ ว้าว Oh my god น่ารักมากอะไรนะ ทางนี้ก็อยากทำบ้างนะคะ แต่ว่าจูบปากได้เลยอ่ะจูบปากเลยพร้อมนะหนึ่งสองสามขึ้นมา จูบปากเลยเอ้ย อ่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผิดพลาดก็ได้ อ่ะเราเริ่มกันใหม่ได้ไม่เป็นไรถ้าพร้อมแล้วอีกหนึ่งรอบ one two three ขึ้นมาจูบปากแล้วไหม เขินเลยคืออะไรคะ เน่ swimming relax and relax โอ้โห ไฮทือเยอะอยู่ไฮทือเยอะอยู่ไอคุณ ประจำที่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะคุณพี่แข็งแรงนะคะ ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการว่ายน้ำนั่นเองท่านผู้มีเกียรติคะเมื่อสักครู่นะคะเขาแสดงความรักกับท่านผู้มีเกียรติไปแล้ว คราวนี้เขาจะแสดงความรักที่มีต่อกันบ้างดีกว่านะคะทางด้านนี้ค่ะ น้องโลมาของเราเขาก็มีความรักเช่นกันนะคะ แสดงออกมาในรูปแบบนี้ โอ้ว้าว มีใครจำได้หรือเปล่าคะ My heart will go on ชูรักเรือล่ม <laughs> ไททานิกนั่นเอง เรียบร้อยแล้วป่ะ คราวนี้อยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมสนุกกับทางโชว์ของเรา โดยการที่ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ ชูมือขึ้นมาสูงๆนะคะ ยกมือขึ้นมาได้เลยถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลย ว้าว ยังไม่จุใจค่ะแถมให้อีกหนึ่งรอบ อ่ะ ไปนะเด็ก ยกมือขึ้นมานะคะ ยกมือขึ้นมาได้เลยอ่ะพร้อม ว้าว ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะคือลีลาของการเล่นบอลของโลมาเอง แต่ว่าคราวนี้ เรามาดูลีลาแดนเซอร์นะคะ ของพี่ยาย่าบ้างดีกว่า Welcome Dancing Queen ว้าว น่ารักมากขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะคือความน่ารักหรือว่าความสามารถในหลากหลายรูปแบบของน้องๆโลมาสายพันธุ์ปากขวดขนาดเล็กค่ะ มาพร้อมกับเทรนเนอร์ของเราสามหนุ่มสามมุมวันนี้คุณพัชระคุณเอกวัฒน์และคุณอนุชาค่ะ เอาล่ะพร้อมแล้วกระโดดทักทายได้เลยหนึ่งสองสาม come on Let them jump out of the water to greet you. 现在和群高空跳高。
Left hand side, one more time. ถ้าชื่นชอบใจปรบมือให้กับพวกเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เปิดตัวกันไปแล้วนะคะ แบบอลังการงานสร้างโอ้ น้ำหนักต่อตัวพวกเขานะคะ 500ถึง600 กิโลกรัมต่อตัวเลย คราวนี้เราจะส่งไปทักทายท่านผู้มีเกียรติทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ยกมือขวาขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็พูดคำว่า say hi มาพร้อมกับเทรนเนอร์ของเราสามหนุ่มสามมุมวันนี้คุณพัชระคุณเอกวัฒน์และคุณอนุชาค่ะ เอาล่ะพร้อมแล้วกระโดดทักทายได้เลยหนึ่งสองสาม go Let them jump out of the water to greet you. Stand by have you go เที่ยว go Left hand side, one more time. ถ้าชื่นชอบใจปรบมือให้กับพวกเขาหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เปิดตัวกันไปแล้วนะคะ แบบอลังการงานสร้างโอ้ น้ำหนักต่อตัวพวกเขานะคะ 500ถึง600 กิโลกรัมต่อตัวเลย คราวนี้เราจะส่งไปทักทายท่านผู้มีเกียรติทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ยกมือขวาขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็พูดคำว่า say hi
เอ็มเอ็ม
แปลว่าโลมาทั้งหมดเลย คราวนี้ค่ะมาทางด้านนี้กันบ้างดีกว่ายกมือขวาขึ้นมาเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะพร้อมแล้วนะ
นี่นี่นี่เอ็มหันมาบอกหนึ่ง สอง
แล้วก็พูดคำว่า say hi
Say hi เอ็มเอ็มหันมาให้แม่
โอ้โห นู้นนู้นทางนู้น ขอบคุณมากค่ะ
หันมาหาแม่ดิเอ็มหันมา
มา ประจำที่ได้เลย กลับมาสู่บ้านเราคราวนี้ค่ะ
นี่เลย ยิ้มเลยยิ้ม
เรามารับชม action แรกนะคะ จากน้องๆโลมาสายพันธุ์ปากขวดขนาดใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เรียกได้ว่าเป็นการละเล่นแบบเซิร์ฟๆกันก่อนนะคะ
เราจะโดดเอ็มนะหนึ่งสองสามเลย
มาดูทางด้านนี้ค่ะ ค่อยๆไป
หันมาหาแม่แป๊บนึง
ลีลาละเล่นเสือปอดตบมือทักทายกันได้นะคะ say hi ว้าว น่ารักใสๆนะคะ สไตล์บุรุษจุฑาเทพนะคะสี่หนุ่มสี่มุมของเราวันนี้ เช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศดีลมดี เย็นๆ ลงเล่นน้ำพร้อมกับน้องโลมาอ่ะขึ้นมาแล้ว
มาหันมา
เรียบร้อยแล้ว
เร็วเลยเลย
คราวนี้เราเพิ่มเลเวลขึ้นอีกหนึ่งระดับค่ะท่านผู้มีเกียรติคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะ
มองนี่มองนี่
action นี้กันต่อเลยค่ะอ่ะคุณพี่พร้อมแล้วเชิญค่ะ
แป๊บเดียวลูกมา
ไปเลยนะคะทางด้านนู้นจับตาดูดีๆนะคะ
รูปเดียว
จับหูจับตาจับจมูกจับทุกอย่างดูทางด้านนี้ค่ะ
เร็วๆดิ
พร้อมแล้ว stand by ว้าว ตัวบนน้องโลมานั่นเองโอ้โห เลยอ่ะมาแล้ว ว้าวแรงมากสุดยอดแล้วคุณพี่เขาหายไปไหนล่ะคะยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม คุณพี่คะ อ้าวพี่ อ๋อยังอยู่ โอเคค่ะ มาต่อแล้วนะคะ คราวนี้ท่านผู้มีเกียรติคะ The next action คีเบดา ทางด้านนี้ มาถึงน้องๆโลมาสองตัว เอายังไงดีไป โอ้โห โอ้โห ลีลาของสุภาพบุรุษท่านนี้นะคุณนันทวัฒน์ของเรากลับมาได้อย่างหล่อเหลาแบบซูเปอร์ฮีโร่ Dolphin Man Show ขอบคุณค่ะ Thank you so much คุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะจับตาดูเลยนะคะทางด้านนี้ดำดิ่งลึกลงไป 7 เมตรครึ่ง one two three ขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในวันนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้แน่นอน เรายังมีอีกหลาย action นะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้มีเกียรตินะคะหลังจากจบโชว์ท่านใดที่ซื้อเอาไว้แล้วนะคะ ติดต่อด้านหน้าเวทีได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็เทรนเนอร์ที่คอยบริการทุกท่านอยู่นะคะ ตัวใหญ่มาก น่ารักมาก อย่าลืมนะคะ โปรแกรมต่อไปนะคะสองการแสดงโชว์พร้อมกันอูรังอูตังโชว์พบกับสปายวอลโชว์ กับโลมาโชว์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ